องค์พระราหู ท่านได้ย้ายออกจากราศีพิจิก กับราศีพฤษภ มาเข้าสู่ราศีเมษ กับราศีตุล เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกได้อัญเชิญ
ก่อนจะไปไหว้พระราหูนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ให้มาไหว้พระพุทธรูปหรือพระประธานนะครับ ที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งจะมีพระประธานนะครับ ให้มากราบไหว้ขอพรก่อนนะครับ มาบอกกล่าวนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ซึ่งประทับทรงราหูอยู่นะครับ อันนี้ มีพลังงานที่ดีนะครับเนี่ยมีลมพัดเนี่ยพัดปิ้วเลยเนี่ยฮะ ครับระหว่างเดินเข้ามานะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นนะครับ เป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับ มีองค์พระศิวลีนะครับ ขอโชคขอลาภเรื่องของทรัพย์นะครับ หลวงพ่อโตนะครับ วัดขุนจันทร์นะครับ ขึ้นชื่อเลยครับในการขอพรเรื่องของโชคลาภครับ นะครับ ส่วนใครสนใจจะมาเสี่ยงทายนะครับ กับพระกิ่งนะครับ เสี่ยงทายกับพระกิ่งนะครับองค์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ ยกขึ้นหนึ่งครั้งและยกไม่ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ พระเสี่ยงทายนะครับ
องค์พระราหู ท่านได้ย้ายออกจากราศีพิจิก กับราศีพฤษภ มาเข้าสู่ราศีเมษ กับราศีตุล เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกได้อัญเชิญ สิ่งของมาถวายท่าน วันที่ 17 ตุลาคมนี้ ท่านจะย้ายออกจากราศีเมษ กับราศีตุล มาเข้าสู่ราศีมีน กับราศีกัน ลูกจึงได้อัญเชิญ ของดำมา8อย่าง มาถวายท่าน มาสักการะ บูชาท่าน มากราบไหว้ท่าน และมารับส่งท่าน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ลูก ครอบครัวของลูก